ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ จารึกประวัติศาสตร์ทีมชาติไทยบุ๊คซังซ้อมมื้อแรกที่ซาอุดิอาระเบียนะโดยงานนี้บุ๊คซังเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมญี่ปุ่นอุระวะเรดไดมอนด์เดินทางถึงซาอุดิอาระเบียลงฝึกซ้อมมื้อแรกกันแล้วเตรียมทำศึกฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ 2023 หรือศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2023 รอบ 2 ในครั้งนี้ โดยทางอุระวะเรดไดมอนด์จะพบกับทางคลับลีออนยอดทีมแกร่งแชมป์ทวีปคอนคาเคฟวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคมที่สนามปรินซ์อับดุลราอันไฟซานสเตเดียมเวลา 21:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ทั้งนี้และผมเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยแนวรุกทีมชาติไทยจ่อจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่มีชื่อและก็ลงสนามบนเวทีชิงแชมป์สโมสรโลกในครั้งนี้ซึ่งที่ผ่านมานั้นไม่เคยมีนักเตะไทยคนใดสามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกรายการนี้มาได้ก่อนเลยนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงไทยทุบสถิติกรีฑาเยาวชนปิดท้ายผงาด2แชมป์สถิติหน้าประวัติศาสตร์เลยนะ โดยการนี้ทางด้านขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาไทยเมื่อการแข่งขันกีฬายุวชนชิงชนะเลิศอาเซียนหรือว่าทาง SEA Youth Athletic Championship 2023 ไฮไลท์สำคัญไทยปิดท้าย2เหรียญทองพร้อมทุบสถิติครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ โดยทั้งทีมนะฮะผลัดกัน 4x400 เมตรชายหลังนนทวัฒน์ภักดีจิตนำโชคภูแพงกวินช่วยแก้วและก็สราวุธนวลศรีวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นทีมแรกทุบสถิติครั้งหน้าประวัติศาสตร์ด้วยเวลา 3.15.11 นาทีและคณากรเล่กล ในอีเวนต์กระโดดค้ำชายทำลายสถิติ 4.65 เมตรเด็กนี้เริ่มจากทางวิ่งผลัด 4x400 เมตรชาย 4 รมกฎจากประเทศไทยนะฮะนำทัพมาโดยนนทวัฒน์ภักดีจิตนำโชคภูแพงกวินช่วยแก้วและก็สราวุธนวลศรีกดสปีดเต็มหลอดนะฮะทะลุเข้าเส้นชัยเป็นทีมแรกด้วยเวลากว่า3นาที15วินาทีผงาดคว้าเหรียญทองมาครองพร้อมทำลายสถิติของมาเลเซียที่เคยทำไว้ 3.16 นาทีเมื่อปี 2016 โดยทางเหรียญเงินเป็นของสิงคโปร์ประกอบไปด้วยเหวยจุนหวงโมฮัมเหม็ดจัฟฟาวเจียงคงตันชูบาปราการัฟชูราฟ ในเวลา3นาที18วินาทีและก็เหรียญทองแดงมาเลเซียที่ประกอบไปด้วยบิลกรันดันซามูเอลแดเนียลฟักบรูชาดินโมฮัมหมัดรอสรานในเวลา3นาที18วินาทีนั่นเองครับและปิดท้ายเหรียญทองที่2นะฮะกระโดดค้ำชาย คณกรเล่กลสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองมาครองที่ 4.65 เมตร พร้อมทุบสถิติประวัติเดิมนะฮะของทางอิกดานฟาวซานริชาร์จจากทางอินโดนีเซียที่เคยทำเอาไว้ 4 เมตร 50 เซนติเมตรเมื่อปี 2016 เหรียญเงินได้แก่ทางยินเยินชองจากสิงคโปร์ 4 เมตร 30 เซนติเมตร แล้วก็เหรียญทองแดงตกเป็นของไกรวิทย์ปัญญาสวัสดิ์นักกีฬาไทยอีกคน 4 เมตร 20 เซนติเมตรแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปเชียร์นักกีฬาไทยทุกคนกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงลุงเนวินโพสต์ข้อความทันทีหลังบุรีรัมย์พลาดท่าพ่ายคาบ้านร่วงตกรอบ ACL นะ โดยกันที่สโมสรบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทยลงสนามแมตช์ชี้ชะตากับทางเวนโฟเรนโคฟุทีมลีกรองจากประเทศญี่ปุ่นโดยนัดสุดท้ายนะฮะงานนี้เพราะแบ่งกลุ่มการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ฤดูกาล 2023 แต่ผลสุดท้ายอาเธอร์ปาปัสกับพาทีมบุรีรัมย์พ่ายคาบ้านให้กับทางเวนโฟเรนโคฟุร่วงตกรอบ ACL ไปอย่างน่าเสียดายล่าสุดนั้นเพจลุงเนวินโพสต์ข้อความทันทีหลังบุรีรัมย์พ่ายคาบ้านร่วงตกรอบ ACL ระบุแคปชั่นนะว่าขอบคุณแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันในครั้งนี้และเป็นอีกปีที่เรานั้นได้บทเรียนมามากมายจากเวทีชิงแชมป์เอเชียเราจะกลับมาอีกครั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรามีเราตลอดไปนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะแต่ก็อย่างว่าเราดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงศึกชิงบัลลังก์จอมหนึบแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยภายหลังจากที่การได้รับสัญชาติเวียดนามของทางเฟลิปเหงียนผู้รักษาประตูเชื้อสายเช็กนะฮะที่เพิ่งประกาศเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคม 2023 ทำให้ณปัจจุบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีนายทวารฝีมือดีมากมายดังนั้นทางเราจึงยกขึ้นมานะครับผมมาเล่าท่านผู้ชมฟังว่ามีใครกันบ้างเริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันนิวเอเทริชทีมชาติฟิลิปปินส์อายุ 33 ปีต้นสังกัดเบอร์มิงแฮมจากทางประเทศอังกฤษนี่คือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดนะฮะในภูมิภาคอาเซียนกับการได้เล่นพรีเมียร์ลีกกับทางคาร์ดิฟซิตี้แต่ไม่สามารถช่วยทางต้นสังกัดนั้นอยู่รอดปลอดภัยแต่อย่างน้อยฟอร์มการเซฟของเอเทริชก็ทำให้เขายืนหยัดในอังกฤษมานานนับ10 ปีจอมหนึบคนนี้เคยเล่นให้กับทางทีมสิงโตคำรามรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีมาแล้วแต่สุดท้ายด้วยความที่มีเชื้อสายฟิลิปปินส์เข้มข้นเขาจึงเลือกเล่นให้กับทางทัพตากรอดนะฮะตั้งแต่ช่วงปี 2008 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันที่สะสมสถิตินะฮะรับใช้ชาติไปมากกว่า 78 เกม ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นดังวันลำจากทีมชาติเวียดนามอายุ 30 ปีต้นสังกัดบินดินจากเวียดนามมือหนึ่งทีมชาติเวียดนามคนปัจจุบันที่กำลังถูกท้าชิงโดยทางเฟลิปเหงียนซึ่งเป็นศึกที่น่าสนใจอย่างยิ่งเนื่องจากทั้งสองคนต่างก็เป็นผู้เล่นลูกครึ่งอีกทั้งยังหน่วยก้านดีเป็นอย่างมากวันลำเนี่ยครองตำแหน่งตัวจริงในทัพดาวทองมาตั้งแต่ช่วงปี 2018 และก็ผลงานที่โดดเด่นของเขาเนี่ยผิดกับตอนที่มาเล่นในเมืองไทยกับเมืองทองนะฮะรวมไปถึงเซเลโซโอซาก้าที่ถือว่าล้มเหลวจริงๆนะ ต่อมาคนที่ 3 จะเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมจากทางทีมชาติไทยอายุ 36 ปีต้นสังกัด BG ปทุมหากไม่เจ็บหรือติดโทษแบนฉัตรชัยคนนี้ก็คือตัวเลือกแรกนะฮะตำแหน่งผู้รักษาประตูทีมชาติไทยซึ่งตามจริงแล้วสถิติการเฝ้าเสาของเขานั้นไม่น่าจะมีแค่ 19 นัดแต่ด้วยความที่จังหวะที่ไม่ลงล็อกมันจึงทำให้เจ้าตัวนั้นไม่ได้เฉิดฉายกับทัพช้างศึกเท่าที่ควรนักอย่างไรก็ตามหากว่าร่างกายจอมหนึบชาวกำแพงเพชรสมบูรณ์นะฮะรับประกันได้เลยว่าใครก็มาเบียดแย่งมือหนึ่งจากเขาได้ยากยิ่งเช่นเดียวกันเพราะหนอนนี่เป็นนายทวารที่ครบเครื่องเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาความชัวร์ลูกกลางอากาศเก็บกินได้หมดแถมยังมีลูกเท้าที่เปิดบอลได้อย่างแม่นยำเป็นอาวุธเด็ดอีกต่างหาก ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นไมเคิลฟาเกสคาร์ดทีมชาติฟิลิปปินส์อายุ 32 ปีต้นสังกัดทางโบรสรูเบนจากเดนมาร์กอีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่ดีสุดในอาเซียนในยุคปัจจุบันกับผลงานที่ยอดเยี่ยมตอนเล่นให้กับทางแบงคอกนะฮะระหว่างปี 2018 ถึง 2023 ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าเสียดายที่เจ้าตัวนั้นตัดสินใจที่จะไม่ขยายสัญญาระยะยาวในเมืองไทยโดยปัจจุบันฟานเคสกาเนี่ยกลับไปเล่นในลีกเดนมาร์กและก็เป็นมือหนึ่งให้กับทางโบโรคูเบนก่อนจะพาต้นสังกัดเลื่อนขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จ ต่อมาคนที่ 5 ก็จะเป็นทางด้านของเฟลิปเงียน โดยทีมชาติเวียดนามอายุ 31 ปี ต้นสังกัดกงอันฮานอยในตะวันที่เพิ่งได้รับสัญชาติเวียดนามเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งทำให้ทัพดาวทองมีตัวเลือกตำแหน่งผู้รักษาประตูเพิ่มขึ้นแถมรายนี้ดูจะเหนียวหนึบเป็นอย่างมากซะด้วยนะฮะเพราะเคยถูกยัสโรสลาฟซิลสฮาวีผู้เป็นกุนซือเช็คเรียกตัวติดทีมเมื่อช่วงกันยายนปี 2022 แต่ไม่ได้ลงสนาม โดยฟิลิปเงียนนั้นมีประสบการณ์ในทั่วยุโรปอย่างทางยูโรปาลีกมาแล้วโดยปัจจุบันเขาเพิ่งจะมีส่วนสำคัญทำให้ทางกงอันฮานอยคว้าแชมป์วีลีกในฤดูกาล 2023 พร้อมกับการก้าวมาท้าชิงมือหนึ่งของเวียดนามกับดังบัลลังก์แบบเต็มตัว ต่อมาคนที่ 6 ก็จะเป็นปฏิวัติคำไหมจากทางทีมชาติไทยอายุ 28 ปีต้นสังกัดของแบงคอกจอมหนึบชาวชลบุรีผู้นี้นะฮะถูกคาดการณ์กันว่าน่าจะได้รับความไว้วางใจจากทางมาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยคนล่าสุดให้เป็นมือหนึ่งของทัพช้างศึกเพราะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นรู้จักหมอนี่เป็นอย่างดีเนื่องจากเคยร่วมงานกันที่สมุทรปราการซิตี้ปฏิวัติเดียพัฒนาตนเองอย่างรวดเร็วและการที่เป็นนายทวารที่เล่นลูกเท้าได้ดีมันจึงเป็นข้อที่ทำให้เขาได้เปรียบกว่าคนอื่นเขาเพราะฟุตบอลยุคปัจจุบันเน้นการบิวอัพกันตั้งแต่ด้านหลังซึ่งนั่นก็กลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้หมอนี่เหนือกว่าผู้รักษาประตูทั่วๆไป ต่อมาคนที่ 7 ก็จะเป็นฮัสซันซันนี่จากทีมชาติสิงคโปร์อายุ 39 ปีต้นสังกัดอเมริกนิงาตาจากทางสิงคโปร์แม้ว่า 2 เมษายน ปี 2024 เขาจะอายุครบ 40 ปีบริบูรณ์แต่ทุกวันนี้ยังไร้วี่แววที่ซันนี่จะประกาศแขวนถุงมือไม่หนำซ้ำสภาพร่างกายของพี่แกก็ยังฟิตปังราวกับหนุ่มๆเลยทีเดียวจอมหนึบจากอัลเบริกนิงาตะเวอร์ชั่นสิงคโปร์ถือเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูดีที่สุดนะฮะคนหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับการรักษามาตรฐานของตนเองในระดับที่สูงมาโดยตลอดระยะเวลาหลายสิบปีอาจจะมีหวือหวาอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรแต่อย่างใด จะมาคนที่ 8 ก็จะเป็นซายีฮัน ฮาสมี โดยทีมชาติมาเลเซียอายุ 27 ปี ต้นสกัดของยะโฮดารุตักซิมจากมาเลเซียมือหนึ่งของทีมชาติมาเลเซียคนปัจจุบัน ที่ระยะหลังเนี่ยฟอร์มเจิดจรัสเป็นอย่างมาก เพราะว่าหลังจากได้รับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมในประเทศปี 2022 กราฟชีวิตของเขาก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพราะได้ย้ายสู่ยะโฮดารุตักซิม กระทั่งครองตัวจริง ให้กับทางต้นสังกัดและก็ทัพเสือเหลือง โดยฮาสมีเนี่ยอาจจะรูปร่างบางแต่ทางบอลของเขาไม่ธรรมดา เพราะยืนตำแหน่งได้ดี อีกทั้งยังมักจะเซฟจุดโทษได้บ่อยครั้ง ซึ่งนั่นทำให้ก้าวมาเป็นนายทวารชั้นแนวหน้าของอาเซียน บอกได้เลยว่าได้ไม่ยากเลยนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ